สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ชมและผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ รายการนะครับ ประสบการณ์หลอนนะครับ ช่วง สาระ ลึกลับ นะครับ เรื่องราว เกี่ยวกับความ ลึกลับ ต่างๆนะครับที่ นำมาเล่านะครับจาก ปากของผู้คนนะครับหรือไม่ แม้แต่นะครับตัวของ ผมเองนะครับ จากเพื่อนก็ดี จากประสบการณ์ของตัวเองก็ดีนะครับก็ได้นำมาเล่านะครับแต่ละเรื่องราวนะครับก็มี คตินะครับแฝงนะครับคติแฝงอยู่ในนั้น ตลอดจนประโยชน์นะครับ อยู่ในนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ในการแก้ไข ในเรื่องราวลึกลับหรือประสบพบเจอเรื่องราวลึกลับต่างๆนะครับมีการแก้ไข อย่าง ที่เป็นไปได้นะครับในสิ่งที่นะครับจะได้จริง สิ่งที่ ดวงจิตเหล่านั้น หรือวิญญาณเหล่านั้นเขาได้จริงๆ นะครับมาบอกกล่าวนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอ นะครับหนึ่งกำลังใจนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับและ กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆนะครับได้รู้นะครับ ได้รู้และได้มาฟังนะครับและได้มารู้และได้นำไปใช้ ใช้ได้จริงนะครับนำไปใช้ได้จริงได้เลยนะครับ นะครับเรื่องราวนะครับ มี เรื่องราวนะครับมีดังนี้ไปฟังด้วยกันเลยครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับตอนที่ผมนั้นนะครับรู้จักวิธี อุทิศบุญนะครับ อุทิศบุญและเบิกบุญนะครับบอกให้เลยนะครับวิธีการนี้ไม่ใช่คิดค้นเองนะครับไม่ใช่รู้มาเองนะครับเป็นวิธีการของพระพุทธเจ้า ที่กล่าวไว้ในพระสูตรนะครับหรือพระไตรปิฎก นะครับในช่วง ตอนพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับมาถวายภัตตาหาร นะครับนิมนต์พระองค์กับคณะสงฆ์มาถวายภัตตาหาร แล้วท่านก็ถวายภัตตาหารนะครับ แต่ท่านลืมอุทิศบุญคือลืมคิดในใจตอนที่ท่านถวายอาหารลืมคิดอุทิศให้ญาติในใจตอนถวายอาหาร บุญก็เลยไม่ได้ไปหาเปรตญาติที่ ที่เป็นเปรตกันนะครับก็เลยไม่ได้รับบุญกุศล ทีนี้พอครั้งที่สองเปรตก็ มาหานะครับมาคร่ำครวญโอดครวญว่าไม่ได้บุญ นะครับ พระเจ้าประเสนทิโกศลนะครับ ก็เลยต้อง เชิญอาราธนาพระพุทธเจ้ากับสาวก กับคณะสงฆ์นะครับ มาฉันภัตตาหาร นะครับ แล้วก็ ทูลถามพระพุทธเจ้านะครับ ว่าเหตุใดเปรตสายญาติเปรตถึงไม่ได้รับบุญ นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าในขณะที่เธอกำลัง ยกของถวายให้เรา เมื่อเรารับของเธอแล้ว เธอมัวแต่ดีใจเพลิดเพลินอยู่กับ การดีใจอย่างนั้น แต่ไม่ได้คิดอุทิศ ว่าบุญนี้ให้กับญาติ ไม่ได้คิดอุทิศในใจตอนที่พระเจ้ารับของนะครับ บุญก็เลยไม่ไปหาญาติเขานะครับ ญาติเขาก็เลยมาตีโพยตีพายนะครับ ถ้าพูดตามภาษาคนนะครับ เออ ก็คือเขารอรับเขารอรับแล้วแต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเขาไม่ได้รับนะครับ นี่ก็เป็นที่ไปที่มา จากพระไตรปิฎกนะครับ ก็เรื่องราวนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับยายนะครับ ยายกับหมาดำตัวใหญ่นะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่านะครับ หลังจากที่ได้ศึกษาและรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการอุทิศบุญเบิกบุญมานะครับ ก็ หลายเดือนนะครับ ได้ทำการอุทิศบุญนะครับ เบิกบุญนะครับ ให้แก่ วิญญาณนะครับต่างๆ ดวงจิตต่างๆมากมายนะครับ ช่วยเขาได้ผ่อนคลาย นะครับ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ก็บางวันนะครับ นั่งแล้วก็มีมาสะกิด ตามหลังบ้าง ตามแขนตามขา หรือตามศีรษะนะครับ เขาบอกว่าถ้าสะกิดตั้งแต่ช่วงเอวขึ้นมา ตั้งแต่ช่วงเอวนี่ก็คือวิญญาณที่ไม่ทุกข์เท่าไหร่นะครับ วิญญาณอยู่ในระดับกลาง มาสะกิดเพื่อมาขอบุญ ถ้าตั้งแต่หน้าอกขึ้นมานี่คือระดับ สูงหน่อยนะครับ ถ้าสะกิดหัวนี่คือระดับพรหมระดับอะไรนะครับ อาจจะมาทักทายนะครับ แต่เราก็ ก็สเต็ปเดิมนะคือ อุทิศบุญให้เขานะครับ เบิกบุญนะครับ เดี๋ยวจะเพื่อนๆก็อาจจะงงว่าเบิกบุญแบบไหน เอ๊ะมันจะหมดไหมการเบิกบุญนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยขยายเรื่องเบิกบุญนะครับ แต่เรื่องการอุทิศบุญ เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าแบบไหนทำแบบไหนนะครับ แต่ว่าช่วงเอามามาต่อเลยนะครับ ถ้าช่วงระดับต่ำขึ้นไปก็คือช่วงระดับสะโพกลงไปถึงขาเนี่ยก็คือวิญญาณวิญญาณที่ทุกข์ทรมานนะครับ ก็จะมาสะกิดช่วงนี้ นะครับ อันนี้ก็คือมี ไม่ได้รู้เองนะครับ มี คณาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกมานะครับ ก็ฟังมานะครับ ท่านก็ยืนยันตรงกันนะครับ นะครับ ก็ ส่วนมากที่ทำอยู่ก็จะมีตลอดเวลาทุกวันนะครับ มีทุกวัน ถ้าเกิดเดินผ่านไปทางไหน ที่มีวิญญาณอย่างเช่น ที่มืดๆ ที่อาถรรพ์หรือที่ไม่คิดว่าจะมีวิญญาณ ก็จะได้รับการสะกิดแบบสะกิด รู้สึกว่า ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อตรงนั้นมันจะเกิดการกระตุก นะครับ ตรงที่ถูกสะกิดมันจะเกิดการกระตุก หรือเกิดการ spark ขึ้นมา นั่นนะให้รู้เลยนะครับว่าเป็นวิญญาณมาขอส่วนบุญนะครับ มาขอบุญขอบุญ นะครับ เพราะเขารู้นะครับหนึ่งละ วิญญาณเขารู้แน่นอนว่า เขาว่าเราสามารถให้เขาได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าวิญญาณเนี่ยเขารู้เร็ว เขารู้กันเร็วเขาถ่ายทอด ข้อความหรือเรื่องราวต่างๆ ที่เขาได้ประสบพบเจอมาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วเป็น กระแสจิตที่เขาได้รับรู้ต่อกัน เมื่อเขารับรู้ต่อกันนะครับว่าเราสามารถให้บุญเขาได้แล้ว เขาก็จะมาแล้วทีนี้ทยอยกันมาหาเลยครับ บางพวกก็มาสะกิด ตามแขนตามขา บางพวกก็เข้ามาในฝันนะครับ อย่างเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ก็คือเข้ามาในฝันเลยนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าคืนหนึ่งเมื่อผมนอนหลับไปนะครับ ก็นอนอุทิศบุญ อุทิศบุญเบิกบุญนี่แหละครับ เบิกบุญ นะครับ เดี๋ยวจะมาขยายกันต่ออย่างที่บอกนะครับ เบิกบุญยังไงนะครับ แบบไหน อุทิศบุญยังไงแบบไหน เดี๋ยวจะมาขยายกันต่อใน อี พี หน้านะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อนอนหลับเมื่อ นอนนะครับ ก็เบิกบุญอุทิศบุญนะครับ ไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็นอนหลับเบิกบุญอุทิศบุญ เป็นการระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อระลึกนึกถึงแล้ว มันก็เป็นบุญใช่ไหมครับ จึงเอาบุญในการระลึกนึกถึงเนี่ยให้แก่วิญญาณทั้งหลายนะ จนกว่าเราจะหลับ นะ ทีนี้เมื่อเราหลับไปแล้วก็ฝันนะครับ ฝันว่ามียายแก่คนหนึ่งนะครับ ฝันว่าเราอยู่บนบ้าน เรานอนอยู่บนบ้านได้ยินเสียงคนแก่เรียกใช่ไหมครับ ได้ยินคนแก่เรียกว่า ยายขอบุญด้วยประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมจำได้ ประมาณว่ายายมาขอบุญ ยายมาขอบุญด้วย ยายขอบุญด้วย ผมก็ในฝันนะครับ ในฝันก็เดินลงมาจากบันได บันไดเป็น เป็นบ้านไม้ยกสูงนะครับ บันไดก็จะเป็นบันไดแบบข้างล่างโล่งๆ คือชั้นล่างจะเป็นโล่งๆ เสาไม้สูงๆนะครับ ก็เดินลงมา เดินลงมาแล้วก็ปรากฏว่าเจอยาย เจอยายแก่ท่าทางมอซอนะครับ ท่าทางมอซอ แต่งตัวเสื้อผ้ากระรุ่งกระริ่งนะครับ ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง แต่ที่แปลกไปกว่านั้นนะครับ ยายแก่ว่าแปลกแล้ว แต่ที่แปลกไปกว่านั้นนะครับ มีหมาดำนะครับ หมาดำตัวใหญ่เท่าควายนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ หมาดำตัวใหญ่เท่าควายนะครับ คือตัวมันใหญ่มากเลยมันมาด้วย หมาดำตัวนี้มีตาแดงวาวเลยครับ มีตาแดงวาว ในความรู้สึกบอกเลยว่าเป็นปอบแน่นอนนะครับ ยายคนนี้เป็นปอบ นะครับ เพราะว่าหมาปกติมันจะตัวเล็ก ใช่ไหมครับ แต่นี่หมาดำแล้วตัวใหญ่ เท่ากับควายเรานี่แหละครับ แล้วก็ตามีสีแดงนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับยายคนนี้ นะครับ แกก็บอกว่า เอ้า ยาย เราก็ถามกันไปเอายาย ยายมาทำอะไร ยายก็ประมาณบอกว่า ก็ได้ยินเขาว่า ให้บุญเป็นน่ะให้บุญเป็นยายเลยมาขอบุญ ยายเดินทางมาไกล จากจังหวัดนู่นๆแกก็บอกนะ ยายเดินทางมาไกลมาขอบุญ ให้บุญยายได้ไหมล่ะ แกก็พูดไม่พูดเปล่าแกทำท่าจะเดินขึ้นบ้านมานะ ทำท่าจะเดินขึ้นบ้านมา <laughs> ผมเลยบอกว่าในฝันผมบอกไม่ไม่ยายยายอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ผู้ชายกับผู้หญิงเขาอยู่ใกล้ชิดกันไม่ได้ แต่ในความรู้สึกเราไม่ได้กลัวนะเพียงแต่ว่าเราไม่อยากให้แกเข้ามาใกล้ เพราะว่าเรารู้ว่า เฮ้ยแกเป็นแบบเหมือนกับจิตวิญญาณปอบไงอืมแต่แกรู้ว่าเราให้บุญแกได้แกก็เลยมาขอบุญ ทีนี้ แกก็เบรกชะงักอยู่เมื่อเราพูดอย่างนั้นแกก็ชะงักอยู่ เราก็บอกว่าในฝันเราว่ายายไม่ได้ไม่ได้ชายหญิงอยู่ใกล้กันไม่ได้นะยายผมก็ถือศีลอยู่นะถือศีลห้าอยู่ ยายเข้ามาอย่างนี้นายก็เป็นผู้หญิงอะมันเข้ามาถูกเนื้อต้องตัวหรือว่ามาโดนหรือว่ามาอยู่ใกล้กันไม่ได้หรอกผมว่างี้ยายอยู่ข้างล่างนั่นแหละเดี๋ยวผมจะเบิกบุญให้อุทิศบุญให้แล้วกัน แกก็ว่าอาเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แล้วกันช่วยยายด้วยนะ แกก็น่าสงสารมากนะแกเหมือนกับว่าตัวผอมๆนะครับหน้าตาแบบดำตอบ แล้วก็เสื้อผ้ากระลุ่งกระริ่ง ไอหมาดำตัวที่ใหญ่เท่าควายนั้นก็ดวงตาแดงโล่แดงโล่นะครับแล้วก็ นะครับแบบ เหมือนกับยืนนิ่งเหมือนหุ่นเหมือนอะไรนะครับส่งเสียงครางฮือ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 เหมือนในในลำคอมันนะ อืมแต่มันไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไร นะครับ ทีนี้ผมก็ไม่รอช้านะครับก็อาราธนาเลยนะครับ ขออำนาจพระรัตนตรัยนี่ในความฝันนะครับขออำนาจพระรัตนตรัยโปรดบันดาลบุญของข้าพเจ้า ลงมาให้ยาย คนที่อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้านี้ตามความเหมาะสมด้วยเถิด พอว่าจบนะครับแสงแสงสว่างจ้า ลงมานะครับในฝันแสงสว่างจ้าพุ่งลงมาสว่าง ราวกับพระอาทิตย์นะครับยายที่อยู่ในฝันนั้นเอามือต้องเอามือปิดตาเพราะว่ามันสว่างมากนะครับแกแสบตามาก ผ่านฟับ ลงมาสว่างจ้าโล่แกเอามือปิดตานะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะมองแสงนั้นได้นะครับ เสร็จปุ๊บแสงสีขาวนั้นนะครับก็พุ่งวับ ผ่านตัวแกไป นะครับ ส่วนที่แกรับไม่ได้ก็ ขึ้นไปข้างบนคืนนะครับส่วนที่แกรับได้นี่ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวแกทันที จากตัวแกสกปรกดำนะครับตัวแกก็ใส ใสนะครับแล้วก็เสื้อผ้าก็สะอาดขึ้น นะครับแกรับได้ไม่หมดนะครับ แกรับได้เป็นบางส่วนที่แก มีความสามารถที่จะรับได้หมายความว่า รับได้ในความเหมาะสมนะครับ ในปริมาณที่แกรับได้นะครับไม่เกิดโทษภัยแกรับได้แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ผ่านไปที่เหลือนี่ก็สว่างจ้าวาบใหญ่เหมือนกันแต่ส่วนที่แกรับได้ก็คือเปลี่ยนแปลงในตัวแกเองนะครับ แกก็บอกว่า โอ้ดีจังดีจังแกดีใจแกยิ้มแกดีใจแล้วหน้าตาแกสดใสขึ้นแต่ตัวแกยังไม่เปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับตอนนี้ ยังไม่เป็นสาวนะครับตอนนี้ทีนี้ ก็ ยายขออีกหน่อยได้ไหมยายขออีกหน่อยได้ไหมอีกทีหนึ่งยายก็จะเป็นสาวแล้วประมาณนั้นนะครับ หมายความว่า อีกทีหนึ่งนี่แกจะเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวิญญาณที่ดีเลยนะไม่ใช่เปลี่ยนเป็นไม่ได้เป็นปอบแล้วนะครับ แล้วหมาดำเนี่ยก็เริ่ม ในความรู้สึกในความรู้สึกตอนนั้นหมาดำก็จะตัวเล็กลงแล้ว หมาดำจะตัวเล็กลง อันนี้ผมว่าได้ได้ยายเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกให้นะยายสาธุนะผมก็บอกนะตั้งแต่ตอนแรกว่ายายสาธุรับนะหรือว่าโมทนาข้าพเจ้ายินดีรับบุญนี้ ว่าอย่างนี้นะ นะครับพอผมพูดอีกนะครับขออำนาจพระรัตนตรัยโปรดบันดาลบุญของข้าพเจ้ามาให้แก่ยายที่มาหาข้าพเจ้ามาขอบุญข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย แสงก็ลงมาอีกครับสว่างเหมือนเดิมสว่างจ้าเลยทีนี้ ลงมาก็ผ่านตัวแกไปอีกพอผ่านปั๊บ แกเปลี่ยนนะครับทีนี้กลายเป็นสาว เสื้อผ้าก็เป็นสีขาวสวยสะอาดหมาดำที่ปรากฏอยู่ข้างกายแกก็หายไปแล้วตอนนี้ไม่มีหมาดำแล้วครับมีแต่แก แล้วก็ผู้หญิง สวยอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยครับตอนนี้แกก็บอกขอบคุณมากนะยายไม่เคยที่จะได้รับบุญอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับหน้าตาแกก็สดใสเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงสาวเลยแหละแต่ทีนี้ขอบใจมากนะยายไปแล้ว พอแกบอกว่ายายไปแล้วเท่านั้นนะผมก็ตื่นมานะครับตื่นมาก็ปรากฏว่า ประมาณตีห้ากว่าๆหรือหกโมงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับผมจำไม่ค่อยได้ เรื่องนี้มันนานแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะมา รู้จักวิธีเพิ่มเติมก็คือวิธีสวดธารณี และพระนามพระพุทธเจ้าเพื่อดับทุกข์เพื่อปลดทุกข์ให้แก่ สรรพสัตว์สรรพวิญญาณตลอดจนสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะครับต่างๆอีกมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ มีประสบการณ์นะครับในด้าน ความฝันนะครับ และในวิธีอุทิศบุญเนี่ยหลากหลากหลายเลยนะครับในการช่วยเหลือวิญญาณที่ทนทุกข์นะครับ วิธีแปลงบุญ เป็นอาหารการกิน นะครับ ในกรณีที่เราแบบ นะครับ ผีที่ไม่มีอาหารการกินมาขออ่าสมมติ นะครับหนึ่งละสองผีที่ไม่มีเสื้อผ้า อาภรณ์มาขอเรานะครับแบบโทงเทงมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำให้เขาได้นะครับผีที่ไม่มีน้ำดื่มหรือผีที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับเหมือนตอนที่ผมบอกว่าเทวดาไม่มีที่อยู่อาศัย ตอนที่เขาตัดต้นไม้ เราก็ใช้บุญเนรมิตแปลงบุญเป็นวิมานให้แก่เทวดาเป็นลูกเทพให้แก่ลูกเทพนั้นได้อาศัยนะครับใช้ได้ เราใช้อำนาจ เมื่อเราเชื่อมต่อท่านเรา ขอบารมีจากพระองค์ท่านนะครับ ได้นะครับโดย ไม่ใช่ไม่ใช่เรา ใช้อำนาจตัวเองนะครับเราใช้บารมีของพระองค์ท่านเพื่อ เบิกกระแสบุญของเราลงมานะครับบางคนบอกว่า เบิกลงมานะครับใช้ให้คนอื่นหรือเอาให้คนอื่นเนี่ยบุญก็ยิ่งบุญบุญก็ยิ่งจะหมดลงหมดลง อันนี้ไม่จริงนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่า เหมือนเราต่อเทียนนะครับในถ้ำหรือในที่มืด เราเป็นประกายแสงเทียนหนึ่งดวง นะครับเราต่อให้เขา ต่อเทียนให้คนอื่นคนอื่นก็สว่าง เทียนเราก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ คนต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับกระแสเทียนยิ่งสว่างในถ้ำนั้นในที่เหล่านั้นก็สว่างไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับอุปมาอุปไมยว่ายิ่งต่อยิ่งได้ผลบุญ ยิ่งให้บุญยิ่งได้บุญเพิ่มนะครับประมาณนี้ นะครับ นี่คือนะครับ ประสบการณ์นะครับในเรื่องนะครับสาระลึกลับ นะครับหากเพื่อนๆท่านใด นะครับ มีประสบการณ์ลี้ลับนะครับ ลึกลับในเรื่องลักษณะอย่างนี้นะครับก็ คอมเมนต์ด้านล่างนี้สอบถามหรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยว โอกาสต่อไปนะครับจะได้มาพูดถึงเรื่องว่าการนะครับ ใช้บุญแปลงบุญนะครับ แบบไหนเจอเจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้นะครับต้องลาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ